กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในคลิปประจำวันนะครับทางเพจ Goal แปดแปดแปดนะครับแล้วก็ฝากไว้สำหรับแอดไลน์ตังกุยด้วยนะครับก็เปิดฤดูกาลกันแล้วนะครับสำหรับ พรีเมียร์ลีกแหมบรรยากาศแห่งความสนุกมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคือผมว่าไม่ใช่เฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลหรอกแล้วก็ อันนี้หมายหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเกมที่ลิเวอร์พูลลงเตะหรอกนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็น่าจะมีความสุขกับการได้เห็นทีมอื่นๆลงสนามเหมือนกันนะฮะโอเคแหละลิเวอร์พูลลงเตะเนี่ยมันก็ ต้องดูอยู่แล้วนะครับเป็นเกมที่ มี inner ส่วนตัวอยู่แล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนนี่ก็อาจจะดูตั้งแต่เกมอาร์เซนอลเลยนะคืนวันศุกร์เลยที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็ดูตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดโอ้นี่ต้องยอมรับว่า ทีมปีศาจแดงเขามาดีจริงนะฮะแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็แชมป์ยุโรปอย่างเชลซีก็ประเดิมได้สวยนะถล่มพาเลส สามศูนย์ หรือว่าราฟาเบนิเตสก็ประเดิมงานที่เอเวอร์ตันได้ ยอดเยี่ยมเลยนะนะครับพลิกสถานการณ์ให้เอเวอร์ตันเนี่ยกลับมาได้สามคะแนนโอ้โหเชื่อว่าน่าจะทำให้ เอ่อแฟนบอล เอเวอร์ตันเนี่ย ก็น่าจะ เอ่อ happy แล้วก็มีความสุขกับ ผลงานของอดีตนายใหญ่ลิเวอร์พูลอย่างราฟาเบนิเตสนะขณะที่ลิเวอร์พูลเองเนี่ยลงเตะหลังสุดนะครับซึ่งทีมคู่แข่งต่างๆเนี่ยเขา เขาไม่พลาดกันละนะฮะโอเคอาจจะมีแค่อาร์เซนอลที่พลาดแต่ว่าแมนยูไนเต็ดชนะ ห้าหนึ่ง อย่างเงี้ยเชลซีชนะ สามศูนย์ แบบเนี้ย ลิเวอร์พูลก็พลาดไม่ได้นะครับแล้วก็ คือก็ ก็ ก็เป็นไปตามความคาดหมายว่าสามคะแนนเป็นของลิเวอร์พูล อ่าส่วนในเรื่องของรายละเอียดเกมเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายประเด็นให้พูดถึงนะเพราะว่าอย่างมิดฟิลด์เนี่ยกองกลางสามคนเป็น ไม่ใช่กองกลางชุดตัวหลักเลยนะฮะการจับตัวแบบเนี้ย ถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงนะนะครับเพราะว่ากลางตัวหลักของลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคจีนี่ไวนาดุมไม่อยู่แล้วนะครับเอ่อฟาบินโยเฮนเดอร์สันก็ไม่ได้ลงนะเป็นตัวจริงนะอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นติอาโก้ที่ที่เป็นทีมชุดตัวจริงนะคือตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะเป็นฟาบินโยเฮนเดอร์สันติอาโก้สามคนนี้นะครับแต่ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ได้ใช้เลยนะใช้เจมส์มิลเนอร์ใช้นาบีเกต้านะครับเอ่อแล้วก็อเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลน ตรงเนี้ยมันมันแลกกลับมาด้วยชัยชนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมผมว่ามันเป็นการทำงานของทั้งทีมนะฮะคือถ้าเฉพาะเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นนะครับกองกลางเนี่ยมันไม่ได้มีใครโดดเด่นเลยเอาเข้าจริงๆทั้งมิลเนอร์ทั้งออกทั้งเกเกต้านะครับเอ่อแต่ว่าการที่มันมีความเป็นทีมนะครับกองหน้า ใช้โอกาส ได้ดีอ่าคือมีการทำประตูได้โชต้ายิงได้ซาร่าจ่ายสองลูกอะไรแบบนี้ฟิมิโน่ลงมาก็ยิงได้นะครับแล้วก็เอ่อกองหลังนะครับมีฟานไดค์มายืนคู่กับมาติส เอ่ออาจจะมีความกังวลเสียวๆอยู่บ้างเวลาจังหวะที่เขาวิ่งเข้าหาบอลเราก็แบบระแวงแทนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีหรือแม้กระทั่งจังหวะที่นอริชเขาทำได้ดีจนมีโอกาสได้ยิงนะฮะก็ยังไม่ผ่านมือของอลิซงนะซึ่งก็บอกว่าต้องชมในเรื่องของสมาธิของอลิซงมากๆไม่ยอม ปล่อยให้พลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อการออกตัวแบบเนี้ยก็ก็น่าสนใจคือ มันมีหลายจังหวะที่ทำได้ดีนะครับเอ่อแต่ว่า จังหวะที่ผมชอบที่สุดนะกลับเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลทำผิดพลาดนะนะครับเออก็คือจังหวะที่ท้ายเกมอะโมเมดซาร่าหลุดเข้าไปแล้วเขาไม่ยิงเขาเลือกที่จะจ่ายเข้ากลางให้กับมาเน่ จำได้ใช่ไหมฮะถ้าใครได้ดูคงจำกันได้ช่วงนั้นน่ะ มันน่าสนใจมากๆตรงที่ว่าซาร่ายังไม่ได้ยิงประตูเลยนะครับเอ่อแล้วก็ อ๋อขออภัยไม่ใช่ซาร่ายิงประตูยิงหนึ่งจ่ายสองไปละแล้วก็จังหวะนั้นน่ะเขามีโอกาสที่จะยิงประตูได้อีกนะครับแต่ว่า เขายิงแล้วฟิมิโน่ยิงแล้วแต่มาเน่ยังไม่ยิง ซาร่าเลือกที่จะจ่ายให้มาเน่เออมัน บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกนะนะครับอาจจะเสียดายว่าซาร่าทำไมไม่ยิงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า เขาเล่นเพื่อกันและกันนะครับก็ เป็นเป็นความรู้สึกที่เราเราโอเคนะแล้วก็ด้วยอาจจะด้วยสกอร์ที่มันห่างด้วยนะครับอ่ะนั่นก็เป็นจังหวะที่ผมชอบที่สุดเลยในเกมนะส่วนคนอื่นอาจจะชอบจังหวะอื่นๆก็ว่ากันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของคลิปประจำวันนะฮะส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยววันนี้ไปดูอีกสองคู่นะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกว่าใครจะเป็นยังไงนะครับแมนซิตี้จะเป็นยังไงนะโอเควันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ